สวัสดีค่ะ พี่แพนจะมาทำชุดของน้องบาโบลี่นะ วันนี้เป็นชุดเล็กนะเจ้า เป็นน้องชุดเล็กแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่แพนเอาให้ดู ชุดเล็กแบบนี้เนาะ น้องบาโบลี่นะคะ แบบนี้นะเจ้า อันนี้พี่แพนใช้ไหม เส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กเป็นเส้น เส้นแบบนี้นะ อาจจะใช้เป็นทีละมุน หรือไม่ก็คอตตอนเบอร์สิบหกหรือยี่สิบนะเจ้าเนาะ อันนี้เข็มเบอร์ หนึ่งจุดห้า เองนะคะ อันนี้เปื้อนเปื้อนเอาไป ลองวัดดูนะเจ้า บางคนอาจจะใช้เข็มหัวใหญ่ แล้วก็ เส้นอาจจะ เส้นนี้อาจจะเล็กลงนะคะ เส้นนี้อาจจะเล็ก แบบแบบใดอะเส้น เส้นเนี่ยมันอาจจะเล็กลงหรือว่าใหญ่ขึ้นนะเจ้า เส้นใหม่นะคะ ฉะนั้น ให้เปื้อนเอาไปวัดดูก่อนเนาะ พี่แพนจะขึ้นต้นอยู่ที่สามสิบโซ่นะ ถ้าใครใช้เข็มหัวใหญ่กว่านี้หรือใช้เส้นไหมใหญ่กว่านี้นะเจ้า ให้เพิ่มให้ลดลงนะคะ ให้ลดลงเหลือยี่สิบแปดหรือยี่สิบสี่นะเจ้า อันนี้แต่อันนี้พี่แพนใช้ เข็ม เบอร์เล็กเนาะ นะคะ มาเริ่มกันเลยนะเจ้าเนาะ วันนี้พี่แพนจะทำสีอย่างดีอ่ะ ใช้สีเขียวนี่ละกันนะคะ ใช้สีเขียวเป็น เป็น เป็นทั้งชุดเลยนะเจ้า เอาสีเขียวทั้งชุดเลย เดี๋ยวพี่แพนขอดึงไหมแป๊บหนึ่งนะเจ้า ชุดนี้เป็นชุดของน้องบาโบลี่นะ อาเทปนี้นะเจ้า เป็นชุด ของเล็กเนาะ พี่แพนจะขึ้นโซ่นะคะ ขึ้นโซ่สามสิบนะเจ้า ขึ้นโซ่สามสิบ โซ่สามสิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สิบนะเจ้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะเจ้า สามสิบนะคะ สามสิบโซ่ สามสิบบวกหนึ่ง หมายความว่าเราจะทำโซ่ไปอีก เพิ่มอีกหนึ่ง นะเจ้า แล้วเราจะทำ x ลงที่โซ่ที่สามสิบนะคะ ทำ x ลงที่โซ่ที่สามสิบ ทำ x สุดแถวเลยนะเจ้า จะได้อยู่ สามสิบ x นะคะ สามสิบ x นะเจ้า เดี๋ยวเพื่อนๆเอาไปทำกันเลยนะเจ้า เดี๋ยวมาเจอกันแถวที่สองนะคะ พี่แพนจะได้แล้วนะเจ้า สามสิบ โซ่นะคะ สาม ไม่ใช่สี่ สามสิบ x นะเจ้า สามสิบ x นะคะ โซ่หนึ่งนะเจ้า เริ่มขึ้นแถวที่สองนะคะ แถวที่สองเราจะเพิ่มโซ่นะคะ เราจะเพิ่มหลักนะเจ้า เพิ่มหลักนะ โดยทำ x ไปสี่ครั้งนะเจ้า ทำ x ไปสี่หลัก สอง สาม สี่นะคะ แล้วเราจะ V ในหลักถัดไปนะเจ้า หนึ่ง แถวนี้พี่แพนจะทำให้สุดแถวเลยและทำไปพร้อมกันเลยนะเจ้า ทำอีกนะคะหนึ่งครั้ง ทำอีกหนึ่งชุด ทำทั้งหมดสามชุดนะคะ ข้างนี้เราจะทำสามชุด ข้างนี้เราจะทำสามชุดนะเจ้า หนึ่ง สอง แต่ได้ละเจ้าเนี่ย ดับดีๆนะเจ้าเนื้อมันเล็กเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม นะคะ สี่ นะเจ้า สี่ แล้วก็เพิ่มนะคะ เพิ่ม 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 แล้วก็ทำข้างนี้อีกหนึ่งชุด คือหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ แล้วเราก็เพิ่มไปอีกหนึ่งหลักนะคะ เพิ่ม หมายความว่า V ในหลักถัดไปนะเจ้า เราจะครบแล้ว เราครบแล้วนะ หนึ่ง สอง ที่เพิ่มนะ แล้วก็สามนะเจ้า แล้วเราจะมาเพิ่มข้างนี้นะคะ โดยทำ V นะคะ V ในหลักถัดไป โซตรงกลางเนี่ยจะมี V อยู่สอง V นะ อ่า สองหลักจะทำสอง V นะเจ้า เนี่ย เนี่ยค่ะ นะ มันจะมี V อยู่สองหลักนะเจ้า แล้วก็ x ไปสี่ครั้ง x ไปสี่ครั้ง สอง สาม สี่ แล้วก็ V นะคะ แล้วก็ สี่ x หนึ่ง สอง สาม สี่ นะเจ้า แล้วก็ V ไปหลักสุดท้าย หลัก อีก อีกหลักหนึ่งนะเจ้า แล้วมันก็จะเหลืออยู่สี่หลักสุดท้ายนะคะ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ถ้าทำให้มันถูกมันจะจับพอดีนะเจ้า ถ้าทำให้ถูกมันจะ มันจะลงล็อกพอดีนะคะ แต่ถ้าใครเกินใครขาดก็ต้องไปนับกันมาใหม่นะเจ้า พี่แพนก็ทำได้หลายรอบมากเลย บางทีก็ขาด บางทีก็เกินนะคะ <laughs> นะเจ้า นี่ค่ะ นะ อ่า ทีนี้ อ่า แถวที่สาม แถวที่สามเราจะทำแขนเสื้อนะคะ เดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวจะทำแขนเสื้อนะเจ้า นี่นะ แถวที่สาม โซ่หนึ่งนะเจ้า แล้วก็หมุนกลับนะคะ ทำ x ไปทำ x ไปห้าครั้งนะเจ้า หนึ่ง ทำ x ไปห้าหลัก สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วเราจะทำโซ่ไปห้าครั้งนะเจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราจะเว้นเว้นไปเจ็ดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราจะทำ x ในหลักหลักที่แปดนะเจ้า เราจะทำ x ในหลักที่แปดนะ อ่า แบบนี้ ทำ x ไปทั้งหมด สิบสอง หลักนะ รวมหลักนี้ด้วยนะคะ รวมหลักนี้ด้วยคือตรงกลางเนี่ยจะเป็น x สิบสอง x นะ และหนึ่งแล้วนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ และทำโซ่นะคะ โซ่ห้านะเจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วเว้นไปแปดหลัก เจ็ดหลักนะเจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วทำ x ลงใน ลงในหลักสุดท้ายนะเจ้า หลัก หลักที่แปดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะเจ้า ทำ x ไป แล้วมันก็จะเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะเหลืออยู่ห้าหลักสุดท้ายพอดีนะคะ สอง สาม สี่ ห้า นะเจ้า อันนี้ก็เหมือนกันนะแถวนี้นะ ถ้าใครขาดใครเกินก็ต้องไปกลับไปนับดูใหม่เนาะ ว่าเราเว้นถูกไหมนะเจ้า ข้างนี้จะห้า ห้านะคะ ห้า x นะ แล้วเว้นเจ็ดนะเจ้า เว้นเจ็ด โซ่ห้า แล้วตรงกลางนี้ สิบสอง x นะคะ นี่ค่ะ เนาะ เดี๋ยวลองเอาน้องเรามาใส่ดูซิ อาจจะ ทีนี้เราก็ต้องวัดน้องเราแป๊บหนึ่งเนาะ บางทีไหม บางคนก็ไหม ไหมอาจจะ จะเส้นใหญ่นะเจ้า เราลองเอาน้องเรามา มาวัดดู นะเจ้า วัดดูแป๊บหนึ่ง หมุน หมุนมือเขาได้ด้วยนะเนี่ยทุกคน <laughs> น่ารักขนาดอะเจ้า ตัวน้อยนิดเดียวเองนะ เวลาเราใส่เราก็ใส่เขาแบบนี้นะทุกคนนะ นี่เจ้า แต่เสียดายเราเปลี่ยนมือเขาไม่ได้ใช่ปะ นี่ค่ะ จะประมาณนี้เนาะ นี่ ข้างหลัง ก็จะประมาณนี้นะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะเจ้า นะ ถ้ามันใหญ่ไปลดโซ่นะคะ ลดโซ่เหลือ ยี่สิบแปด หรือว่า ยี่สิบสี่ หรือว่าลดเบอร์เข็มก็ได้นะ เว้ยโทษ ลดเบอร์ ลด ลดเบอร์ขนาดของเข็มนะเจ้า อ่ะ ทีนี้พี่แพนจะทำไปอีกแถวหนึ่งนะ เราจะทำอีกแถวหนึ่งด้วยกันนะเจ้า แถวที่สามแล้วใช่ไหม แถวที่สี่ถึงแถวที่สิบเนี่ย ถัก x หมดเลย สามสิบสอง x นะ จะได้นับอยู่ สามสิบสอง x นะเจ้า พี่แพนจะทำไปอีกหนึ่งแถวด้วยกันนะ อ่า หนึ่ง นะ ทำ x ทุกแถวนะเจ้า ทำ ทำ x ทุกหลักนะ ไม่ใช่ทุกแถว ทุกหลักนะเจ้า จะได้อยู่ สามสิบสอง x นะคะ อ่า แล้วในห่วงตรงนี้นะ ในห่วงตรงนี้ใครจะเอาเข้าในหลักเลยก็ได้นะเจ้า จะจิ้มลงในหลักเลยก็ได้ หรือว่าเราจะคล้องแบบนี้ก็ได้ พี่แพนจะคล้องแบบนี้นะ จิ้มลงไปเลยนะ ห้าครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะเจ้า ใครจะจิ้มลงไปในหลักเลยก็ได้นะคะ จิ้มลงไปในหลักเลยก็ได้นะเจ้า ห้านะ ห้า หก เดี๋ยวก่อน สิบสอง ตรงนี้ ห้า ห้า สิบ สิบสอง เดี๋ยวนับดูนะ มันจะได้ สามสิบสองไหม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อันนี้ห้านะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด อ่า ได้ สามสิบสอง นะคะ ทุกคนจะได้ สามสิบสอง หลัก แต่ถ้าลดโซ่หรือเพิ่มโซ่ก็อันนี้ก็แล้วของใครของมันเลยนะเจ้า จากแถวตรงนี้นะคะ มันจะรวมกันเป็น สิบ แถวนะคะ จากตรงนี้นะ จากตรงคอมาถึงตรงที่เอวนี้นะคะ จะได้ สิบ แถวนะ ถ้าใครอยากได้สั้นกว่านี้ก็ได้นะเจ้า ทำเป็น แปด หรือ เก้า นะ แต่พี่แพนจะทำ สิบ แถวนะคะ ทำตั้งแต่คอนี่นะ คอจนถึงที่เอวนี่นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นชายกระโปรงนะเจ้า นะ โอเค เอาไปถักกันนะเจ้า เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาขึ้นกระโปรงด้วยกันนะคะ พี่แพนได้แล้วนะเจ้า เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเอาเดี๋ยวเราจะเอาน้องเรามาลองดูเนาะ ว่ามันเล็กมันใหญ่แค่ไหนนะเจ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ้าว น้องบลายไม่ใช่สิ บาโบลี่มานะเจ้า เดี๋ยวเราจะทำขึ้นกระโปรงนะเจ้า จะเปลี่ยนไหมก็ได้ จะเปลี่ยนสีไหมก็ได้นะ หรือว่าจะเอาสีเดียวกันก็ได้นะเจ้า จะเอาสีไหนก็ได้นะ นี่นะคะ ใส่ไป นี่เจ้า นี่นะคะ นี่ ข้างหลัง เดี๋ยวเราต้องมาเก็บข้างหลังอีกนะเจ้า ข้างหลังเราจะผ่าแบบนี้เลยนะคะ เราจะได้ใส่น้องเขาง่ายนะเจ้า เดี๋ยวเราจะใส่กระดุมติดกระดุมข้างหลังแบบนี้นะเจ้า นี่นะคะ โอเค พี่แพนจะเปลี่ยนสี สีไหมนะ ใครไม่เปลี่ยนก็ทำไปเลยนะเจ้า แต่ถ้าใครเปลี่ยนสี สีกระโปรงนะเจ้า สีกระโปรง กระโปรงนี้จะเอา จะเอาสี่ สี่แถวก็ได้นะเจ้า ห้าแถวก็ได้ แล้วแต่ความยาวต้องการเลยนะเจ้า เอาเดี๋ยวเรามาติดนี่ก่อน อันนี้พี่แพนได้แล้วนะ สิบ สิบแถวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ นับไป สิบแถวนะเจ้า นี่ พี่แพนจะ จะเอามา แบบนี้นะคะ เราจะมาเอามา ติดกันก่อนนะเจ้า เอามาติดกันโดยทำ ซี นะ ทำ ซี ใคร ใครที่จะขึ้นเป็นสีเดียวกันก็ขึ้นโซ่สามนะ ขึ้นโซ่สาม แล้วก็เว้นไปหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ทำ X ในหลักถัดไป แบบนี้จนรอบเลยนะคะ แบบนี้จนรอบเลยนะเจ้า แต่ถ้าใครเปลี่ยนไหม ก็เปลี่ยนตรงนี้เลยนะ พี่แพนจะเปลี่ยนใหม่เนาะ เราเปลี่ยนใหม่นะ นะทำ ทำโซ่หนึ่งแล้วก็ตัดใหม่นะเจ้า โซ่หนึ่งตัดใหม่นะ แทงเข็มลงไปที่เดิมนะคะ แทงเข็มลงไปที่เดิม แล้วก็เอาไหมใหม่ที่เราจะเปลี่ยนขึ้นมานะเจ้า เดี๋ยวนะแป๊บนึง ควักไหมขึ้นมานะคะ ควักไหมใหม่ขึ้นมานะเจ้า ทำง่ายๆแบบนี้นะ พี่แพนไม่ได้ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ เว้นเป็นหนึ่งหลักนะเจ้า แล้วทำ X ลงในหลักถัดไป เก็บไหมไปด้วยนะคะ เก็บไหมไปด้วยนะเจ้า ทำแบบนี้จนรอบเลยนะเจ้า หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ เว้นไปหนึ่งหลัก ทำ X ในหลักถัดไป แบบนี้นะเจ้า หนึ่ง สอง สาม เว้นหนึ่งหลัก ทำ X ในหลักถัดไปนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ อ่ามาถึงตรงนี้เราก็มา C จบจบตรงนี้นะคะจบหลักแรกนะ มันจะได้อยู่ทั้งหมดสิบหกห่วงนะเจ้าสิบหกห่วงนะคะ สิบหกห่วงอ่ะ เราจะทำ C ลงเข้าไปในห่วงแรกนะทำ C ลงในห่วงแรกเก็บไหมไปด้วยนะ ทำโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามนะเจ้า ทำโซ่สามแล้วเราจะทำ สาม เอฟ รวมอันนี้ด้วยก็เดี๋ยวนะทำ สอง เอฟ นะเจ้าทำ สอง เอฟ หนึ่ง สอง รวมโซ่สามก็เป็น สาม เอฟ นะแล้วก็โซ่สองนะคะ แล้วทำกลับลงไปที่เดิมเหมือนเดิมนะคะทำ F สาม เอฟ ลงไปในห่วง แรกเหมือนเดิมนะเจ้าแบบนี้นะ แบบนี้นะเจ้า นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งนะเจ้าโซ่หนึ่ง แล้วก็ทำ หนึ่ง เอฟ ลงในห่วงหลักถัดไปนะเจ้าคล้องไหมไปด้วยนะเก็บไหมไปด้วยนะเจ้า แบบนี้นะคะนี่ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ทำ สาม เอฟ ทำ สาม เอฟ โซ่สอง สาม เอฟ นะคะ แล้วก็โซ่สองแล้วก็ทำอีกหนึ่ง สาม เอฟ นะเจ้าลงไปที่เดิม มันจะเป็นดอกแบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วทำ F ในหลักถัดไปนะเจ้า ทำแบบนี้นะคะสลับกันแบบนี้นะเจ้าจนมาถึงตรงนี้นะคะ สลับกันมาถึงตรงนี้นะเจ้าคือโซ่หนึ่ง แล้วก็ สาม เอฟ โซ่สอง สาม เอฟ นะเจ้า แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ สาม เอฟ แบบนี้แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ หนึ่ง เอฟ นะเจ้า ทำจนสุดรอบเลยนะเจ้าทำจนถึงตรงนี้เลยนะคะ แผ่นถึงตรงนี้แล้วนะคะโซ่หนึ่งนะเจ้าแล้วห่วงสุดท้ายเราจะทำ หนึ่ง เอฟ นะคะ หนึ่ง เอฟ นะเจ้า แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ทำ ทำสี่ลงหลักแรกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงโซ่หนึ่ง นี่เจ้า แล้วทีนี้เราจะเลื่อนห่วงลงมาที่ที่โซ่สองนี่นะคะ เลื่อนห่วงมานะเจ้าแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะทำ เหมือนเดิมนะเจ้าโซ่สามแล้วก็ทำ สอง เอฟ นะคะ ทำ สอง เอฟ ทำแบบนี้นะเจ้าซ้ำแล้วซ้ำอีกจนจนได้ความยาวที่เราต้องการนะ แบบนี้นะคะแล้วก็ สาม แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ทำ F ลงบนหัวของ F หลัก หลักที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะเจ้าแบบนี้นะแถว แบบนี้นะเจ้าแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ทำ สาม F ลงใน บนยอดของนี้นะเจ้าบนยอดของอ ดอกนี้นะเจ้า แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สอง นะคะทำจน ได้ความยาวที่เราต้องการนะเจ้าลองเอาน้องมาวัดดูนะคะเราจะเอาแค่เข่าหรือว่าเราจะเอายาวกว่านั้นก็ได้นะเจ้า นะเจ้าแล้วแต่แต่พี่แพนจะทำแค่สี่แถวนะ พี่แพนทำสี่แถวนะเจ้า แบบนี้นะคะ ทำซ้ำทำซ้ำทุกแถวแบบนี้นะเจ้า พี่แพนได้สี่ สี่สี่แถวนะคะสี่แถวพี่แพนจะเอามาลองกับน้องดูเนาะ แพนจะมาลองกับน้องดู โอ้ก็ <laughs> มีพุงเล็กๆด้วยนะเห็นไหมอ่ะ <laughs> เขาน่ารักเนี่ยมีสะดือด้วยโอ้ ต้องถักชุดให้เขา ใส่ มันอะไรตะมุตะมิมันน้อยนะเนี่ยเออนี่อ่ะเออเห็นไหมมันจะลงอยู่ตรงเข่าเขาพอดีนะคะเห็นไหมเขาจะลงอยู่ตรงเข่าเขาพอดีเนาะ อันนี้พี่แพนก็สี่แถวนะสีเหลืองเนี่ยนะนี่ก็สี่ สี่แถวแต่ดูเหมือนก็จะใหญ่กว่าตัวนี้นะอืม หรือว่าไหมมันเส้นใหญ่กว่าบอโล พี่แพนจะพอแล้วนะพี่แพนจะเอาแค่นี้แหละเนาะ ทีนี้ พอเรา เราจบตรงนี้แล้วใช่ไหม ถอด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  อ่าพอ นะ เราจะเลื่อนห่วงลงมาตรงนี้นะตรงตรงตรงมุมตรงโซ่สองนะคะโซ่หนึ่งเราพี่แพนจะพอแล้วนะพี่แพนจะตัดไหมแล้วนะเจ้า พี่แพนจะตัดไหมแล้วนะคะ ทีนี้พี่แพนจะมาเก็บ เก็บหลังนี่นะ เก็บหลังนะคะเก็บหลัง ก็เอาไหมสีเขียวมานะเจ้าเอาไหมสีเขียวมาต่อนะคะ เดี๋ยวหาไหมสีเขียวก่อน ไหมสีเขียวมาต่อนะเจ้าไหมสีเขียวมาต่อ ทำ ทำ X ไปทุกหลักนะ ทำ X ไปทุกหลักแบบนี้นะเจ้า แล้วพออีกข้างหนึ่งเราจะทำ แบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะอืม นะคะ ทีนี้มาฝั่งตรงนี้นะ พี่แพนจะเหลือไว้หนึ่ง สอง สามนะคะ พี่แพนจะเหลือไว้สามหลักนะ เอาไว้ทำกระดุมนะ เอาไว้ทำรังดุมนะเจ้า โซ่ขึ้นสามนะคะ สอง สาม นะเจ้า แล้วทำ X ลงตรงหลักนี้นะ แล้วก็ถัก X รอบเลย เป็นอันเสร็จสิ้นนะเจ้า แล้วก็ติดกระดุมนะคะ ติดกระดุม ตกแต่งด้วยดอกไม้หรือกระดุมนะเจ้า แค่นี้นะเจ้า ง่ายๆนะเจ้าเนาะ ชุดน้องบาโบเล่นะ เอาไปทำกันนะเจ้า อ่า แบบนี้นะเจ้า ทำให้มันรอบเลยนะคะ แล้วก็ติดกระดุมเก็บใหม่ นะเจ้า ติดกระดุม แบบนี้นะ จะเอาเป็นลูกปัดก็ได้นะเจ้า เอาลูกปัดมาติดนะคะ แบบนี้เนาะนี่สวยๆ แล้วก็ตกแต่งด้วยกระดุมดอกไม้ก็ได้นะเจ้า แบบนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะเจ้า หวังว่าคลิปนี้คงได้เป็นเป็นประโยชน์ให้กับ คุณแม่ที่มี บาโบเล่เนาะ เอาไป หัดทำดูนะเจ้า ลดลด เข็มเบอร์เล็กหรือไหมเส้นเล็กลงนะคะ ถ้ามันใหญ่นะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ